สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีบรรยากาศ ยามเย็นนะครับที่ บ้านไร่ใบบุญนะครับผม ตอนนี้ก็พา พ่อใหญ่นะครับ ช้างตัวผู้พ่อพันธุ์ แล้วก็ช้างชรานะครับ ของบ้านไร่ใบบุญ นะครับที่เราดูแลอยู่พาออกกำลังกาย เราก็จะพาเดินประมาณนี้นะครับผม นะครับตอนเย็น พาไปอาบน้ำเพิ่งกลับมาแล้วก็พาเดิน นะครับพาไป ชมทิวทัศน์ ในบรรยากาศ นะครับ เขาก็จะเดินออกกำลังกายประมาณนี้นะครับ เฮ้ยไป เนี่ยครับ เขาก็เดินดุยๆไปอย่างนี้แหละ เฮ้ยไปไปเฮ้ย มา มาแล้วมา นี่ครับพาออกกำลังกายยามเย็น มาลูกมา พาเดินโดยที่ ได้ออกกำลังกายด้วย นะครับ นี่ก็พาปล่อยคอกนะครับตอนเย็น เดินดิวดุยดุยไปเลย นะครับรู้งานมากจะไปถูตัวนะครับผมจะไปถูตัว เป็นธรรมชาตินะครับของเขา ที่ได้เดินแล้วก็ได้ผ่อนคลายไปด้วยนะครับ เราสร้างที่นี่ขึ้นมานะครับเพื่อจะให้เป็นความสุข ของช้างนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็ได้ มีที่เดินนะครับมีที่เป็นของส่วนตัวเอง นะครับมีที่ที่ไว้ผ่อนคลาย ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็เรียกที่ออกกำลังกายของช้างนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านก็คงจะเห็นอยู่แล้วว่า ช้างของเราได้เดินออกกำลังกายเป็นประจำนะครับผม แล้วก็รับชมได้ผ่านช่องพลายหม่ཾนะครับ ที่เราถ่ายทอดทุกวันนะครับผมช่วงเย็น นะครับหรือไม่ก็ช่วงเช้าต้องติดตามเอานะครับผมว่า ช่วงไหนเพราะว่าบางทีฝนตกเราก็ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ เนี่ยครับ เขาได้ผ่อนคลายได้ถูตัวได้เดินได้ออกกำลังกายนะครับ บนพื้นที่ที่อิสระของเขา ก็จะทำให้เขามีความสุขยิ่งขึ้นแล้วก็ มีพละกำลังอายุยืนยิ่งขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าเป็นช้างชราเนาะเราต้องเอาใจใส่หน่อยนะครับอันนี้เป็นช้างชรา นะครับ ซึ่งพ่อใหญ่เนี่ยก็หกสิบนะครับย่างหกสิบเอ็ดแล้วนะครับ วัยเกษียณงานแล้วนะครับแล้วก็เป็น เรียกว่าบั้นปลายชีวิตแล้วนะครับที่เราจะให้มาอยู่ที่นี่นะครับ ถ้าภาษาบ้านเราเรียกปลดระวางนะครับ ไม่ได้ทำงานแล้วแล้วก็อยู่อย่าง สบายสบายเลยนะครับผมมีน้ำมีอาหารให้ มีพื้นที่ให้เดินนะครับ เราพาเดินวันละสองชั่วโมงเช้าเย็น นะครับบางวันก็ไม่ได้เดินเพราะว่าฝนตกนะครับ ถ้าเกิดฝนตกเราก็ไม่ได้เดิน การดูแลช้างครับเป็นส่วนสำคัญคือได้ช้างได้ออกกำลังกายประมาณนี้นะครับผมได้ออกกำลังกายได้เดิน ได้ผ่อนคลายสำหรับช้างชรานะครับผมสำหรับช้างชรา เขาก็จะได้ผ่อนคลายได้ถูต้นไม้เราก็จำลองต้นไม้ขึ้นมาไว้ให้นะครับให้ได้ถู นะครับเขาจะได้มีความสุข ไม่เครียดนะครับไม่เครียด เนี่ยครับ การดูแลช้างเอาใจใส่ช้างเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับเรานะครับเพราะว่า เราคำนึงถึง ความสุขของช้างมากที่สุดนะครับแล้วก็ธรรมชาติของเขามากที่สุด ไม่ใช่ว่าให้เขา อยู่แบบไม่ ไม่สบายนะครับไม่สบายไม่ใช่เราต้องให้เขาอยู่แบบสบายมีความสุขมากที่สุดสำหรับช้างชรานะครับอันนี้คือ ต้นแบบของบ้านไร่ใบบุญนะครับผมไม่ได้เปรียบถึงที่อื่นนะเฉพาะบ้านไร่ใบบุญนะครับ นะครับ ดูบรรยากาศดูหน้าตาเขาก็รู้นะครับผมเป็นพ่อของใบบุญกับจอมบุญนะครับ เราดูแลมาเป็นเกือบสิบปีแล้วครับผมช้างเชือกนี้ ห้าหกเจ็ดปีแล้วนะครับผม แต่ก่อนงาสั้นๆนะครับงาสั้นๆแล้วก็ผอมมากตอนมาใหม่ๆนะครับ มารักษาทั้งตาข้างนึงแล้วก็แผลด้วยเพราะว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในป่าเนาะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้เจอผู้คนเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้เจอแพทย์เท่าไหร่นะครับ พอมาอยู่กับเราก็มีการ ได้เล่นโคลนได้เล่นน้ำได้ผ่อนคลาย และที่สำคัญได้ผสมตัวเมียนะครับตามธรรมชาติของเขา นะครับดูหน้าตาเขา พี่น้องที่ดูช้างอยู่ตอนนี้ก็คงจะดูออกว่าเขามีความสุข ครับดูครับ ได้ผ่อนคลายนะครับ เนี่ยครับ แค่ถูตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าธรรมดานะได้ถูตัวได้เดินออกกำลังกายเนี่ยเป็นการที่เขาได้แบบผ่อนคลายมากที่สุดนะครับผม ไม่เครียดด้วยนะครับได้เดินออกกำลังกาย ได้ผ่อนคลายนะครับ ทำให้เขานั้นมีความสุขมากนะครับช้าง ธรรมชาติที่เรามอบให้เขานะครับ หวังอย่างยิ่งว่าเขาจะมีความสุขมากที่สุดนะครับผม ชมคลิปของเราแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมบ้างนะครับผม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ช่องของเรา มีกำลังใจทำช่องต่อไปนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทอดความน่ารัก ความยิ่งใหญ่อลังการของช้างให้ท่านรับชมกัน นะครับความเป็นอิสระของช้าง ที่เราดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม นี่คือพ่อใหญ่ขุนช้างแห่งบ้านไร่ใบบุญนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านในการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้สวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone สวัสดีครับนะครับ พื้นที่กว้างมากครับนู่นครับมีน้ำให้เล่นด้วย เนี่ยครับถึงนู่นหมดเลยนะที่ควายเล่นอยู่นะครับ พื้นที่กว้างนะครับผม